สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอ่านข่าวด้วยกันนะคะ Suisse, un homme armé d'un couteau attaque et blesse six personnes avant d'être arrêté. Enquête. Quelques six heures après que l'alerte a été donnée et plusieurs heures après l'arrestation de l'assaillant, la police n'avait toujours donné aucune indication ni sur son identité ni sur le motif. เรามาดูความหมายด้วยกันนะคะ ที่ประเทศสวิส ผู้ชายที่มีมีดเป็นอาวุธคำว่า armé ตัวนี้แปลว่าอาวุธ attaque แปลว่าทำร้าย โจมตีทำร้าย et แล้วก็ blesse blesse ตัวนี้ก็แปลว่าทำให้บาดเจ็บ Six personnes ทำให้หกคนบาดเจ็บ avant d'être arrêté คำว่า arrêté ตัวนี้แปลว่าจับ être arrêté แปลว่าถูกจับ avant de แปลว่าก่อนนะก่อนที่จะถูกจับ enquête มาจาก verbe enquêter แปลว่าการสืบสวน Quelques แปลว่า นิดหน่อยไม่มาก Quelques six heures ก็จะแปลว่าประมาณ หก ชั่วโมง Après que แปลว่าหลังจาก L'alerte แปลว่าการแจ้งเตือน a été donné donné แปลว่ามอบให้ มีคำว่า été อ่าเหมือนข้างบน être arrêté แปลว่าถูกจับ อันนี้มาจาก verbe être a été a été เป็นอดีตนะฮะเป็น passé composé แล้วก็บวกด้วย verbe donner มี verbe être แล้วก็มี participe passé ตัวนี้ก็คือถูกแจ้งเตือน Et plusieurs heures après l'arrestation de l'assaillant. Après แปลว่าหลังจาก หลังจากการจับกุมผู้ก่อการร้าย L'assaillant ตัวนี้แปลว่าผู้ก่อการร้ายคนร้าย La police n'avait toujours donné aucune indication. La police ตัวนี้ก็คือตำรวจ แล้วในนี้นะคะมีคำที่แสดงปฏิเสธอยู่สองแบบนะคะ ne aucune แล้วก็บวกคำนามคือ indication ตำรวจยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย มีรูปแบบคำปฏิเสธ ne aucun บวกคำนามเพศชาย ne aucune บวกคำนามเพศหญิง และ ne ni ni มาจาก ne ตัวนี้แล้วก็มีคำว่า ni นะ ไม่ได้ให้ข้อมูล Sur แปลว่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ son identité ตัวนี้ก็คือสถานภาพคือคือการที่บอกว่าเขาเป็นใคร ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ni อีก และไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ sur เกี่ยวกับ le motif motif ก็คือแรงจูงใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอ่านข่าวต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ในการอ่านจับใจความเรื่องราวนี้เราจะต้องดูนะคะว่าใครทำอะไร อย่างใน paragraphe นี้นะคะ ก็จะมีแค่สองประโยคค่ะประโยคที่หนึ่งนะคะ Un homme armé a infligé des blessures parfois graves à un demi-douzaine de passants แค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือ un homme ซึ่งเป็นประธานของประโยคนะ sujet แล้วคำว่า armé ตัวนี้เป็นส่วนขยายของ un homme ก็คือที่มีอาวุธนะ ผู้ชายที่มีอาวุธ a infligé ตัวนี้คือ verbe ฮะ infliger ก็คือทำร้าย ทำร้าย ทำให้เกิดอะไร des blessures blessures ตัวนี้ก็คือ objet objet direct ทำร้ายทำให้เกิดบาดแผลนะคะ blessure แปลว่าบาดแผล ทำใคร à une demi-douzaine de passants demi-douzaine ก็คือครึ่งโหล ตัวนี้เรียกว่า une douzaine une douzaine ก็คือจำนวน สิบสอง นะคะ demi demi แปลว่าครึ่งหนึ่งนะ demi แปลว่าครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ สิบสอง ก็คือ หก คน passant ก็คือผู้ที่เดินผ่านไปมา ทีนี้ส่วนอื่นนะคะก็คือมีคำว่า parfois grave grave นี้ขยาย blessure blessure ก็คืออการบาดเจ็บ การบาดเจ็บ grave ตัวนี้แปลว่าหนัก บางครั้ง parfois แปลว่าบางครั้งบางครั้งหนักก็ในที่นี้ก็คือมีคนซึ่งอาการหนักด้วย แล้วมีคำว่า mercredi après-midi ตัวนี้เป็นคำขยายบอกเวลานะคะบอกเวลา Dans la ville de Zofingue ตัวนี้คำขยายบอกสถานที่ที่เมืองโซแฟง เขาเขาเรียกว่า la ville de อ่ะ la ville de Zofingue Dans le nord de la Suisse เป็นคำขยายบอกสถานที่อีกเหมือนกัน ในตอนเหนือของสวิสนะเขาเขาใช้คำว่า dans le nord de la Suisse Avant d'être arrêté être arrêté ก็คือถูกจับ avant de แปลว่าก่อน ก่อนถูกจับ เป็นคำขยายบอกเวลา มาดูอีกประโยคนึงนะประโยคที่สองก็คือ La police n'avait toujours donné aucune indication ตำรวจไม่ให้ donner แปลว่าให้นะ toujours แปลว่าเสมอเสมอ aucune แปลว่าไม่เลย ไม่มีข้อมูลที่จะให้ Sur ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ Sur son identité son identité มาขยายข้อมูล ข้อมูลเกี่ยวกับ sur แปลว่าเกี่ยวกับนะ เกี่ยวกับ identité ก็คือสถานภาพ ni ni ne ni ni นะมาจากคำว่า n'avait donné ni sur son identité ni sur le motif motif ก็คือแรงจูงใจ มาดูส่วนขยายประโยคกันต่อค่ะ Quelques six heures après que l'alerte a été donnée ตัวนี้เป็นคำขยายบอกเวลานะคะ Quelques แปลว่าบางครั้งมาใช้กับจำนวนเวลาก็จะหมายถึงว่าประมาณนะประมาณ หก ชั่วโมง หลังจาก l'alerte a été donnée l'alerte ก็คือการแจ้งเตือน Et และ plusieurs heures après l'arrestation de l'assaillant อันนี้ก็เป็นคำขยายบอกเวลาเหมือนกัน plusieurs แปลว่ามากมาย ก็คือหลายๆ ชั่วโมง après แปลว่าหลัง l'arrestation ก็คือการจับกุมของ l'assaillant ก็คือผู้ก่อการร้าย ตำรวจก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถานภาพว่าผู้ร้ายเป็นใครหรืออะไรคือแรงจูงใจ มาอ่านข่าวย่อหน้าต่อมาค่ะ จากคำศัพท์ที่เขียนข้างล่างนะคะคำแรกก็คือ blessé blessé แปลว่าทำให้บาดเจ็บ ถ้าเผื่อว่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บก็จะใช้เป็น verbe pronominal ก็คือ se blesser la blessure ตัวนี้แปลว่าบาดแผล ทีนี้คนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เรียกว่า le blessé la blessée ถ้าเป็นเพศหญิงก็เติม e นะอีก verbe หนึ่งคือ verbe couper couper แปลว่าหั่นแปลว่าตัด เป็นคำนามเรียกว่า la coupure จะแปลว่าบาดแผลนะคะ ทีนี้มาดูคำศัพท์อีกก็จะมี le réseau social sur le réseau social X réseau ตัวนี้ค่ะก็จะแปลว่า สื่อโซเชียลก็คือโซเชียลสื่อสังคม เขาไม่ระบุชื่อเขาบอกว่า X นะฮะแล้วมีคำว่า message un message ก็คือข้อมูลข่าวสาร มีคำว่า cantonal มาจากคำว่า canton canton จะแปลว่าเขต la police ก็คือตำรวจอ่า cantonal ก็คือจะเป็น adjective ขยายขยายตำรวจนะฮะตำรวจของเขตนะหรือตำรวจของอำเภอ
มี verbe à préciser.
ก็จะแปลว่าชี้ระบุชี้นะทีนี้มาดูความหมายค่ะจากข้อมูลที่อยู่บนสื่อสังคมตำรวจของเขต a précisé ก็คือได้ระบุได้บอกไว้ว่า elle comptait six blessés compter ก็คือนับ Elle ก็คือใคร Elle ก็คือ la police ตำรวจนับได้ผู้บาดเจ็บ หก คน Dont certains souffrent de graves coupures souffre ตัวนี้มาจาก verbe souffrir แปลว่าเจ็บปวดได้รับความทุกข์ certains ตัวนี้จะแปลว่าจำนวนหนึ่ง dont ตัวนี้เป็นคำเชื่อมประโยคที่บอกว่าในจำนวนนี้นะคะ เจ็บปวดจาก แผล grave coupure ก็คือบาดแผลที่ grave สาหัส Aux alentours de seize heures ก็ แปลว่าประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น l'homme ผู้ชายคนนี้ฮะผู้ชายคนนี้ก็คือคนร้ายน่ะ a attaqué un passant ทำกริยาอะไรทำกริยา โจมตีทำร้าย un passant คนที่เดินผ่านไปมา à la gare de cette ville ที่สถานีของเมือง de quelque douze mille habitants habitants แปลว่าบุคคลที่อาศัยอยู่ มีคนที่อาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน qui ตัวนี้เป็นคำเชื่อมประโยคเหมือนกัน qui นี้แทนเมือง la ville qui se trouve ซึ่งตั้งอยู่ se trouve แปลว่าตั้งอยู่ à soixantaine de kilomètres soixantaine ตัวนี้แปลว่าประมาณ หกสิบ กิโลเมตร Au sud de Bâle ทางตอนใต้ของเมืองบาล et และ à la même distance distance แปลว่าระยะทาง même แปลว่าอันเดียวกันก็คือระยะทางเดียวกัน à l'ouest อยู่ทางตะวันตก de Zurich de แปลว่าของตะวันตกของเมืองซูริก มาดูวิเคราะห์ประโยคนะคะคำที่ขีดไว้สีเขียวๆเนี่ยเป็นคำขยายบอกสถานที่ตัวนี้แบบ จากข้อความในสื่อนะคะตรงนี้อีกสีเขียวๆ aux alentours de seize heures ตัวนี้ก็บอกเวลา à la gare de cette ville อันนี้ก็บอกสถานที่ เขาก็บรรยายไว้หมดเลยเนี่ย habitant มี habitant ผู้อาศัยอยู่ เท่าไหร่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตรงไหนนะระยะทางเท่าไหร่ ด้านไหน au sud de Bâle à la même distance à l'ouest de Zurich ประโยคหลักล่ะคะ ประโยคหลักนี้ก็จะบอกว่าใครทำอะไรใช่ไหมฮะ ใครล่ะฮะ La police ทำอะไร อ๋อ la police แบบไหนตำรวจที่ไหนของท้องถิ่น cantonal cantonal นี้มาขยาย la police ทำอะไร a précisé ได้บอกฮะระบุ ว่า เขา นับได้ หกคนนะคนผู้บาดเจ็บหกคน Dont ในจำนวนนี้ certains souffrent de graves coupures ก็จะเป็นสองประโยค ประโยคที่หนึ่ง La police a précisé qu'elle comptait six blessés ประโยคที่สอง Certains souffrent de graves coupures หลายๆคนก็เจ็บหนักนะ เจ็บหนักจากบาดแผล มีสองประโยคซ้อนกันอยู่ ซึ่งจะมีคำว่า dont นี้มาเชื่อมประโยค บอกว่าในจำนวนคนบาดเจ็บเนี้ยก็มีอยู่หลายคนที่เจ็บหนัก และประโยคที่สามก็คือ L'homme a attaqué un passant แล้วมีคำว่า tout d'abord tout d'abord ตัวนี้แปลว่าตอนแรกก่อนอื่นเลย เขาก็ได้ทำร้ายคนคนที่สถานีของเมืองนะคะ
เรามาดูย่อหน้าต่อไป
แต่วิธีสังเกตว่าจะมีกี่ประโยค เราก็ต้องดูเครื่องหมาย le point ภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด full stop หนึ่งแล้วก็สองตกลงมีสองประโยคนะ Il y a deux phrases เรามาดูความหมายของประโยคแรกนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงเครื่องหมาย point เนี่ย ประธานก็คือ il มีคำว่า ensuite ensuite แปลว่าต่อมา ต่อมาเขาก็ได้เดิน แล้วก็ได้ทำร้ายคนอื่นๆ หลายๆคน แล้วมีคำว่า a priori ก็คือตอนแรก au hasard ไม่ระบุว่าเป็นใคร สุ่มลงไป Avant de se retrancher dans une maison ก่อนที่จะถอยเข้าไปในบ้าน Selon le communiqué คำว่า selon เนี่ยนะคะ เราจะเคยได้ยินคำว่า selon moi ตามความคิดของฉัน Selon Paul ตามความคิดของ Paul อย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าไม่ใช้คำว่า selon ก็จะใช้คำว่า d'après d'après Paul ตามความคิดของ Paul d'après moi ตามความคิดของฉัน ทีนี้ selon le communiqué จากฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าเขาทำอะไรอะไรเนี่ย ถ้าเราเห็นคำว่า selon แล้วก็มีใครด้วยนั่นก็คือได้ข่าวมาจากคนนั้น มาดูความหมายของประโยคที่สอง Au bout de แปลว่าภายหลัง deux heures สองชั่วโมง environ โดยประมาณ et และ après avoir été contacté หลังจากได้รับการติดต่อคำว่า contacté แปลว่าติดต่อ par แปลว่าโดย une équipe spécialisée une équipe แปลว่าทีมงาน spécialisée แปลว่าผู้เชี่ยวชาญ หลังจากได้รับการติดต่อจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญ L'homme a été arrêté ผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับ par โดย les forces de l'ordre les forces de l'ordre ก็คือตำรวจ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เน้นกรรมของประโยคว่าผู้ชายถูกจับ เอาผู้ถูกจับเนี่ยมาขึ้นต้นประโยค แล้วก็ผัน verbe เป็น a été arrêté ก็จะมี verbe être ก็คือคำว่า été มาอยู่ในรูปของ participe passé ก็จะเป็น a été แล้วก็มีคำว่า arrêté ซึ่งเป็นกริยาแท้อยู่ในรูปของ participe passé ผู้ชายถูกจับมา par les forces de l'ordre ถ้าบอกว่าจะแต่งประโยคเป็นตำรวจจับผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ ก็บอกว่า les forces de l'ordre อันนี้ตำรวจ ont arrêté l'homme.
โอเคนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า À la prochaine, au revoir.